สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครแจ้งเตือนผู้ใช้รถยนต์ดีเซลว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะเริ่มบังคับใช้มาตรฐานควันดำใหม่โดยกำหนดให้ควันดำรถยนต์ดีเซลต้องไม่เกินร้อยละยี่สิบลดจากเดิมร้อยละสามสิบเพื่อควบคุมมลพิษจากยานยนต์และลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะจากรถเก่ากว่ามาตรฐานยูโรห้าสำหรับบทลงโทษหากถูกตรวจพบว่าปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐานร้อยละยี่สิบจะมีมาตรการลงโทษตามกฎหมายหากควันดำเกินร้อยละยี่สิบจะถูกติดสติ๊กเกอร์ห้ามใช้ชั่วคราวและต้องนำไปแก้ไขภายในสามสิบวันมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สี่พัน บาทหากฝ่าฝืนไม่แก้ไขหรือถูกเรียกตรวจซ้ำจะถูกออกคำสั่งห้ามใช้ทันที ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงความพร้อมจัดงานวันคนพิการครั้งที่ห้าสิบหกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อพระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการโดยครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานอาหารกลางวันเลี้ยงคนพิการและประชาชนที่มาร่วมงานประมาณ ห้าพัน คนโดยในงานมีการประกาศเกียรติคุณการจัดแสดงนิทรรศการการแสดงความสามารถของคนพิการกิจกรรมนันทนาการการออกบัตรประจำตัวคนพิการและยังมีกิจกรรมบันเทิงจากศิลปินนักแสดงโดยจัดวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ณ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นางสาววิมลเกต สุวพัฒนากรผู้บริหารบริษัท พี เอ็ม จี Corporation เผยว่าได้ร่วมกับธนาคารออมสินและบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมจัดงานมหกรรมชี้ช่องรวยธุรกิจและแฟรนไชส์โดยนำธุรกิจและแฟรนไชส์กว่า เจ็ดสิบ แบรนด์เช่นธุรกิจตู้กดสินค้าหยอดเหรียญ Vending Machine ที่ไม่ต้องมีผู้ขายกำลังเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมสูงมาจัดแคมเปญลดราคาช่วงท้ายปีหวังจุดประกายสร้างอาชีพแก่พี่น้องประชาชนย่านฝั่งธนบุรีรวมถึงผู้ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจแต่ยังขาดแหล่งเงินทุนมาปรึกษาหรือเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สอง พฤศจิกายนนี้ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าคาดเงินสะพัดราว หนึ่งร้อย ล้านบาท